สวัสดีครับ ก็ สวัสดี ทุกท่านครับ ผมเขินที่อาจารย์ชมัยภรเขียนถึงผม <laughs> ก็เดี๋ยว ตลบกลิ่นสุกงอมแผ่หอมหวาน ตลบกลิ่นสุกงอมแผ่หอมหวานทุกอนูฤดูกาลผสานผสม โชยกลบอบอวนหวนล่องลม คลุมห่มตลอดย่านหมู่บ้านเรา กำจายซ่านหวานอุ่นละมุนแฝง จากทุเรียนหอมแรงแห่งหย่อมเย้า เห็นออกผล นั่นออกผลบนกิ่งก้านผ่านร่มเงา รอคอยเฝ้า รอคอยเฝ้าการเวลาแห่งราตรี คืนมืดมิดปลิดขั้วทุเรียนหล่น แต่ละต้นผลร่วงลงทีที ตุบตับตุบตับสลับท่วงที ดังดนตรีบรรเลงพร่ำกล่อมค่ำคืน ขณะผลหล่นเกลื่อนสะเทือนป่า เสมือนว่าหัวใจได้รู้ตื่น คมเปลือกหนาม คมเปลือกหนามแนบสนิทจุมพิษพื้น พลันปลุกฟื้นแว่วยินเสียงวิญญาณ สำเนียกความหอมหวานแห่งชีวิตสำเนียกความหอมหวานแห่งชีวิต เนรมิตห้วงหทัยให้ซาบซ่าน สุขพร่างพลูในฤดูฤดีดาน สุขพร่างพลูในฤดูฤดีดานฉันเสมือนพื้นผ่านการหล่นสะเทือน ฉันเสมือนพื้นผ่านการหล่นสะเทือน คมหนามแหลมแต้มพร้อยรอยบาดแผลเจ็บปวดแผลรับแรงหล่นรอยกลนเกลื่อน หากตัวตนเปลี่ยนผ่านทะยานเยือน ค่อยขับเคลื่อนท่วงทำนองของความใน ทุเรียนส่งสัญญาณการลุกตื่น กลางค่ำคืนมืดดับ โลกหลับไหล อุปสรรคเคลื่อนจักรกลบนเนื้อใจ ทิ้งรอยช้ำกระหน่ำไว้ ในชีวิต ต้องปรับแต่งคมหนามเป็นความสุข ต้องปรับแต่งคมหนามให้เป็นความสุข ละทิ้งมวลความทุกข์ ละทิ้งมวลความทุกข์ทั้งหลายที่รุกโถมจิต ให้บาดแผล ให้บาดแผลที่ตัวเรา แปลนิยามความนึกคิด คอยสะกิดหัวใจให้หัวเราะ คอยสะกิดหัวใจให้หัวเราะ ลื่นไหลบนเปลือกทุเรียนเพื่อเรียนรู้ ก้าวไปสู่ความจริงยิ่งเห็นเหมาะ แล้วเชิดหน้าผ่าเผย ฝ่าเย้ยเยาะ เพียรบ่มเพาะขุมพลังสั่งสมไว้ ตลบกลิ่นสุกงอมแผ่หอมหวานตลบกลิ่นสุกงอมแผ่หอมหวาน ฉันนี่แหละตื่นผ่านรอยแผลรู้แก้ไข ทุเรียนตกทุเรียนตกกระทบพื้น ฟื้นข้างใน ดานหัวใจให้ปรากฏเป็นบทกวี ทุเรียนตกกระทบพื้น แต่ว่าเราฟื้นข้างใน ดานหัวใจให้ปรากฏเป็นบทกวีขอบคุณครับ
เป็นสุดหล่อพ่อรวยช่วยไม่ได้ เป็นคนใต้ใจแรงแหลงซื่อๆ เป็นกวี เป็นนักเขียนเพียรฝึกปรือ นามเขาคืออาชญาสิทธิ์ ศรีสุวรรณ